ลัวใช่ไหม มันรู้สึกกลัวว่าโอ๊ย เดี๋ยวก็ตายแล้ว ทนไม่ได้หรอกแบบนี้ จงเอาปัญญาเข้าไปแทรกไว้ว่า แล้วใครล่ะที่ไม่ตาย เออ มีใครบ้างที่ไม่ตาย เธอกลัวอะไร ในเมื่อเธอกลัวเธอก็จะตายอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกังวล มันไม่มีอะไรโหดร้ายเกินกว่าความตายไปได้ อย่างที่พ่อเราบอก มันเหมือนเราตามรู้ รู้ว่าทุกข์ที่สุด จนสุดทุกข์ จึงพ้นทุกข์ เห็นไหม แค่นี้แหละ